เมารถไอ้เฮียนี่มึงคิดดู เนี่ยไปสายยาเนี่ยเกือบหมื่นแล้ว ตายดิกู โอ้ ไปเครื่องบินดีกว่ากลัวอะไรเครื่องบินเยอะแยะ
คุณคิดให้ดีก่อนนะครับคิดให้ดีก่อน คุณอย่าคิดว่าขี่เครื่องบินแล้วปลอดภัย
สวัสดีนะจ๊ะ
เออสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรกับน้องอ้อยใจ ตามปลือแกปลิ้นน้องออกหน่อย
น้องชื่ออ้อยใจไงล่ะ
น้องเจอใจใช่ไหมน้อง
ค่ะคุณชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อทอง
ชื่อทอง
ครับ
นามสกุลอะไรจ๊ะ
โตตัวไทย ว้าวไอ้ตัวมู วักจิมจะไม่ตัดเลย
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ้เรื่องก็น้อง
คนที่หัวโล้นนั้นชื่ออะไร
ไม่แก่ไปติ๋งน้องเอ้ยนี่
ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่แกล้วรักเธอครับ ระวังนะ นามคุณกันมาเบี้ยนกูแต่งอะไรไปก็ดืน นามคุณเปรตเลยแกเปรตเปรตแบบนี้ตัว คนเรามันต้องไว้กันนั่งเลย รู้ไหมว่าปลาบองนี่ก็ชอบใช่ไหม บองเคยหรือที่ชอบบองอ้างกูชอบ กูสู้ก็กินบองวัวกันไปใหญ่ลำนะกูรอมต้องรู้กันดูจากเตะใช่ไหมใช่ไหม กูจะกูต้นได้แล้วกูปักที่กูตะวัน
ชื่อทอง
กับชื่อทอง
คนนอน
ไปเจอแก้ว
ค่ะ
ครับ
คนหลังชื่ออะไรจ๊ะ
ผมคนจีนมันจะบูบ้านเรา ว้าว
คุณนี่จีนเลยจ๊ะ
กับคนจีน
ชื่ออะไรอ่ะ
หวังแกงเหลือ เจอเงาข้องก่อน
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
หวังแกงเหลือ
มาจากไหน
เมืองตุงยัง มาแต่เมืองตุงยัง ร้อยคืน
ทีนี้พี่โถนี่บ้านเดิมอยู่ที่ไหนจ๊ะ
กับบ้านเดิมผมเอ็ดบ้านเดิมจริงๆแล้วเอ็ดอยู่ติดสุราษฎร์
สุราษฎร์
ครับ
นี่ทำไมสำเนียงเป็นอย่างนั้น
มาไปได้เมียนอยู่สงขลา
อ๋อ อยู่สุราษฎร์
ครับอยู่สุราษฎร์เพื่อนตะมันอยู่ที่ข้างโรงพยาบาลสุราษฎร์
โรงพยาบาลที่ไหนอะ
เอ็ดโรงพยาบาลยืนปิด
อะไรนะคะ
โรงพยาบาลยืนปิด เรื่องราวโรงพยาบาลยืนปิดนะข้ามเตียนะ ข้ามเตีย ขึ้นรถไปบอกว่าไปโรงพยาบาลยืนปิดบนวงอีไต ข้ามเตียข้ามเตียปากยืนปลิด กวนไม่หนา ตีดีกันที่ว่าไอ้โต้เป็นคนสุราษฎร์ มึงเตะไหมโต้มันกูไม่เตะกูมาแดงเพื่อ ไอ้กูไม่รู้ที่ว่าไอ้ประวัติสุราษฎร์นี่แต่ก็ได้เรียกสุราษฎร์คือกูก็ไม่รู้เพื่อแกแกก็เรียกสุราษฎร์คือมันไม่เตะมาเตะไปจะไม่คนก็ว่าคนเจ้านาคนนี่นะไปข้อเมียแค่นั้นแกสุราษฎร์ พอไปตึงเจ้าว่าเจ้าบ่าวเจ้าเจ้าวันตังตินไว้ลังเดียวแก้หนังไม่พอโบกระบวนกันมากพอเจ้าเบ้าพอเจ้าเจ้าจะเดินเวียนโมแกงกันอยู่แค่นี้พอเจ้าเจ้าบัดจี้เลยมาตึงกันแรงกับพอเจ้าเบ้าแรงกับบูแกงที่มากับพอเจ้าเบ้าและถ้าว่าไม่ตีหนังกันจูตักราดเลยนะจูราดเลยจูราดก่อนนะอันนี้ก็อยากจูราดกันตั้งแต่บัดนั้นอันเยอะ รู้ประวัติหนาดินแล้วกูไม่เคยรู้ จริง นี่ปะนี่แกเอออันนั้นก็อยากสุราษฎร์ มันนั่นปะนั้นเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงมันมีประวัติเป็นเออ เจ็ดวันแล้วแกมันกินอะไรที่แกสัปดาห์แล้วนะ แกไปได้หละสัปดาห์นึงแล้ว ยังไม่ได้ยาเลยแต่ยาต่อกองได้มันไม่
อาเตียวห้ารูบึงตำห้วยพบรูช่วยๆกะเกี้ยนตรงลงไป อาแต่บึงมันไม่กาบขึ้นมาเมียกูบาบาแล้วมันก็เลยเหี่ยวไส้ อาบึงไม่โยไปธุระระนองออกปากแมงพองให้มาอยู่รูไว้ อาจารย์รวยจริงๆไม่ออกแก้วอาจารย์รวยจริงๆไม่ออกมันใจเมียกูกกอาตาวตัวตราเคยนั่นโอ้ โอ้เดี๋ยวมันยังเป็น จะได้ร้อยเข็มกัดนี่กว่าป้า ยังสักบาทก็ลอยหมด ลอยจนอดก้าวสาร รอยวะ เพราะจะไม่หนีกัดสน ไอ้แก้วหน้าจนกันจานมีแต่คนว่างงาน แล้วเต็มตั้งบ้านนะตั้งเมือง ตาคืนอยู่ปันนี้ไม่ปีนี้กับปีนะ แรก็ว่า ว่าถ้าคืนอยู่ปันนี้ไม่ปีนี้กับปีหน้าต้องตุ่มจอบแล้วตุ่มปลา ไปน้อยอ่ะ หันไปพึงพาเรื่อง เราหากินกันในไงแก้วหน้าใจก็ไม่เปลืองกูหาเรื่องยิงแล้วตรวจอ๋อถ้าปนันกูบวชกัน ไปยืนบาทบ้านใคร แล้วถ้าก็ยังไม่อุ้งข้าวเราก็ต้องยืนคราว สอยถึงวันใจกูกาจะ ถ้าไม่แก่งไม่กลัวใจไอ้ตอมหัวมันตอมโพดกันกับน้ำเต้า ไอ้แก้วนะ ใจอะเราก็ต้องกล้าวกิน อันเงินถอดผ้าพาแล้วก็เก่าไม้ อยู่ไว้ได้ออกพรรษา แล้วว่างรับผ้ากฐิน อยู่ปันปรก็ได้ มึงกับกูพรำไม่พอได้กิน หมดกฐินหมดผ้าป่าไปไหนทีนี้ซึกเลยอ๋อ ซึก เออ เออหยัดแม่มกูเชื่อแล้ว จนมึงจนกูนี่มันพิษกับจนเพื่อนนะแก ปั่นเพื่อจนเพื่อนเดี๋ยวก็จนเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็จนเดี๋ยวก็รวยเห็นไหมจนมึงจนกูกูนึกออกแล้วว่าเขาเรียกจนเลย จนร่าต้องจนดับอิดมุงเมือง จนเรือดับอิดมุงเมืองจนตาวอนเพื่อนโอ้ <laughs> จนจนจนไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด จนจนจนไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิดไอ้จนอย่างเรานะมุกกระเบื้องก่ออิฐเรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดตาวรอาจักชวนเพื่อนมาเล่นเจเพื่อหวังจะแก้ความจนไปก่อนอาโลกเจเหยียดแม่ทำดีเปียแล้วนี่หายหน้าจากจรอาเต้าแจแล้วก็เลยต้องวิ่งเต้า
ในแคชในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี่ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่เด็กใจ
ค่ะ
เราไปเจอทาเบ็ด
ตาแบบนี้มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเฮียงนั่น คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอเจอสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเจอทาเบ็ด แต่ไม่เจอไม้ปลอมอะไรหรอกตำเต้าเลยรถเหลืองกูจะไม่เลยมันให้ ก็จ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเคี่ยวเยอะกับตาเบ็ด
อะไรนะ
เคี่ยวเยอะ
อะไรนะ
เคี่ยวเยอะกับไอ้เรื่องเคี่ยวเยอะครับเคี่ยวเยอะครับ
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ฝังก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนี่ยเดือน
เดือนไหนอะ
มีนาคม แมวได้กับปฏิทิน เปิดแต่แล้วคุณแม่กวนมันมากกว่า หอมน่ารักไปหน่อยด่าเนื้อ พอได้แจ้ง
เดี๋ยวผีรอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว อุ้มข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปอุ้งข้าวแทรกแทรกแทรก
พี่คาระว่างข้าวซุกเดี๋ยวกินน้ำส้มคันก่อนนะคะ
ดีนำจมมันก็ว่านในเมียกันตาว่านเดี๋ยวกูนำตันขึ้นร่องรอยว่า รอยนี่เป็นเบาหวานอ๋อ ไม่ตายโหงแต่กับเมียน้อยกับบุญแล้ว ดูแลดีดูแลดีเมียน้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มกันเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียล่วงหัวอุ้งข้าวแล้วน้อง ไปหาแล้วมาแดกเรื่องไหนเปรต หาเราใกล้ลุยแม่มาแดกเรื่องไหนกูตั้งจำกล่าวเปรตได้ไหมอะ ว่าไปอุ้งข้าวตีตีวิ่งปลูดเมียเออไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจมาตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กมันกลัวตอกเอา เมียล่วงเออ หัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำต้มกันยังมั่งเออเมียว่าเปลือน้ำต้มข้ายังแดกปลาจ้ะโอ้ ฮันหนุ่ยก้าเร็วเมียมึงเออกี่ได้กูรับเรือนปลื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่กบเลย เมียเนอเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยนะไปเปิดเลยตู้เย็นเลยใจมันจืดดู ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยเนี่ย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ อ่ ตัวเย็นเมียร่วงก็ยังเจอรี่แต่ว่าโอ้ย
อ๋อ
คลุกไปใจไว้เมือกี่ไตเนาะ
ไอ้หนุ่มแรงแล้วก็ตาจริงเหรอ ร้อยร้อยปีนู่นนะตัวเย็นเมียน้อย
อ๋อร้อยปีแล้วตัวเย็นเมียน้อยปืดปั๊บปอบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ เป็ดดีกรี แช่ไว้ให้พอมือ ไก่มันกินละเป็ดดีกรี บายไงกูกินอาหารนอก อาหารหมูไอ้เปรตเลิก
อ่านเคย
บาเม็ดเมืองนี่ไงนะ ต่อเย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงทุกขปาเป็นละ จอมเกาหลี อันนี้ที่ใจเวียนใจเวียนเออ เบียร์จริงชุบไก่แบรนด์รังนก เบียร์จริงปลาปองแห้งกล้องดูแต่ที่บำรุงไปแล้ว
ตัวเย็นเมียน้อยอ่ะ
ตัวเย็นเมียล่วงรวยไรเปิดปอบแต่ไก่ไก่ในตังเงินว่างควักไม่ออก